ความสำเร็จในการขับเคลื่อนการเรียนรู้สู่ห้องเรียนด้วย DLTV ท่ามกลางความท้าทายของโรงเรียนขนาดเล็กที่มีอยู่มากกว่าร้อยละหกสิบในพื้นที่ การสร้างห้องเรียนที่มีคุณภาพจึงไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นภารกิจหลักที่เราจะต้องลงมือทำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม จึงขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดีมีความสุข ด้วยการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ DLTV เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนครู ครูสอนไม่ตรงวิชาเอก และยกระดับคุณภาพผู้เรียนในทุกพื้นที่ให้เกิดความเท่าเทียม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากำหนดนโยบายที่ชัดเจน ให้โรงเรียนขนาดเล็กทุกแห่ง จัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ตามบริบทของโรงเรียน และลงมือปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ใช้การบริหารจัดการ DLTV เพื่อการเรียนการสอนด้วยกระบวนการ Change Model เป็นกรอบแนวคิดหลักในการดำเนินงาน มีการวิเคราะห์บริบทโรงเรียนทุกโรงเรียน สร้างความตระหนักรู้ สนับสนุนอุปกรณ์ พัฒนาครูและบุคลากรทั้งทางด้านเทคนิค และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบ นำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้ในการทำงาน และยังส่งเสริมการสร้างเครือข่ายในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ DLTV ทั้งภายในและภายนอกดังนี้ ครูและบุคลากร โรงเรียนต้นแบบ DLTV เป็นเครือข่ายในการจัดการเรียนการสอนและการบริหารจัดการ วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม กลุ่มโรงเรียน ร้านค้าเอกชนในพื้นที่ เป็นเครือข่ายในการดูแลอุปกรณ์และพัฒนาบุคลากรในการดูแล จากการขับเคลื่อนนโยบายอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนชั้นป หนึ่ง มีคะแนน อาร์ ที ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น สามจุดแปด คะแนน และมีนักเรียนได้คะแนนเต็มร้อยจำนวน เจ็ดสิบสี่ ราย นักเรียนชั้นป สาม มีคะแนน เอ็น ที ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น ห้าจุดศูนย์สี่ คะแนน และมีนักเรียนได้คะแนนเต็มร้อยจำนวน สี่สิบสาม ราย และมีนักเรียนได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์จนจบปริญญาตรีจำนวนหนึ่งรายมีครูและบุคลากรได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สิบสอง ดังนี้ นายสลักศรีสารศาสตร์บัญชา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขื่อนเขื่อนศึกษาคาร ได้รางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ส่งเสริมการใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม นางสาวณัฐกัญญพัฒน์ศรีสุวรรณ ครูโรงเรียนบ้านแก้งขิงแคง ได้รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ส่งเสริมการใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม และว่าที่ร้อยตรีวิวัฒน์ค่ามาก ครูโรงเรียนบ้านเขื่อนเขื่อนศึกษาคาร ได้รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับปฐมวัย ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับก่อนประถมศึกษาในด้านวิชาการและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม จะยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อน DLTV ให้ถึงห้องเรียน ให้ทุกโรงเรียนคือโอกาส และทุกห้องเรียนคือความหวังของนักเรียน ให้เด็กสารคาม สาม ได้เรียน เรียนดี มีความสุข